สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2564 ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอสรุปคู่ VIP ที่ผมให้ไว้ในเมื่อวานนะครับ คู่ระหว่างอินเตอร์มิลาน U19 พบกับลาซิโอ U19 นะครับ ผลก็ปรากฏว่ายิง ลูกที่ 1 นะครับ นาทีที่ 8 ก็ได้ราคา 1 ลูกประมาณน้ำ8นะครับ แล้วก็ ไปยิงอีกนาทีที่ 20 กว่านะครับ จบครึ่งแรกนะด้วยสกอร์ 1-2 ก็ถือว่า สายสกอร์สูงอย่างเราเนี่ยก็ถือว่าทำกำไรกันไปในคู่นี้นะครับ ก็ น่าจะ รับทรัพย์ทำกำไรสำหรับสมาชิกผู้ติดตามของผมนะครับในคู่นี้ สมาชิกท่านใดสนใจนะครับ รับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจากทีมงานเสือ 45 นาที รวมทั้ง VIP ของแอดมินกลุ่ม 45 นาทีนะครับ ก็ให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงของผมนะครับ หรือว่าจะมาจากเพจป๊อก8ของผมก็ได้นะ ท่านจะได้เข้ากลุ่ม VIP ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในกลุ่มเนี่ย จะมีพี่เสือนะครับ ทีมงานเสือเนี่ยคอยให้บอลวันละ 10 กว่าคู่นะครับ ท่านสามารถเลือกเอาไปทำกำไรกันได้เลยนะครับ วันละ 2-3 คู่ก็พอครับ เรานักลงทุนครับ ไม่ใช่นักพนันครับวันนี้ผมก็จะพาไปวิเคราะห์นะครับ เจาะฟุตบอลนะครับ ราคาสวิงนะครับ วันนี้ที่นำมาวันนี้เป็นฟุตบอลโปรตุเกส U23 นะครับ แข่งเวลา 4 ทุ่มบ้านเรา คู่ระหว่างเบเลเนเซส U23 พบกับฟามาริคา U23 นะครับก่อนจะไป ดูราคาสวิงก่อนอื่นเราไปดูฟอร์มนะครับ ที่แข่งขันกันก่อนครับ ก็คู่นี้เคยพบกันมาทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านนะครับเบเลเนเซสนั้นชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 0 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งหมด 3 เกมนะครับ แล้วก็จบสกอร์สูงเต็มเวลาเนี่ย2เกมนะครับ แล้วก็มีจบ 1-1 ใน 1 เกมคือนัดล่าสุดนะครับ แข่งเมื่อวันที่ 15 เดือน 1 2021 ก็คือเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ สำหรับฟอร์มของเบเลเนเซสนั้นนะครับ เจ้าบ้าน 6 นัดล่าสุดนะครับ แข่ง 6 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งหมด 5 จาก 6 เกม สกอร์สูงเต็มเวลานะครับ 4 นะครับ จาก 6 เกม แล้วก็มีจบ 2 ประตูในอีก 2 เกมนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง ฟามาริคาลนะครับ แข่งทั้งหมด 6 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งหมดนะครับ 5 จาก 6 เกมนะครับ สกอร์สูงเต็มเวลา 3 จาก 6 เกมนะครับ แล้วก็มีจบ 2 ประตูใน 1 เกม จบ 1 ประตู 1 เกม แล้วก็จบ 0-0 1 เกมนะครับ ก็ นัดล่าสุดของ เบเลเนเซสนั้นก็บุกไปแพ้นะครับให้กับบาก้า U23 1-4 ส่วนฟามาริคาว U23 นั้นก็เปิดบ้านเอาชนะอิตาลี U23 ไป1-0นะครับ ไปดูฟอร์มการยิงประตู 6 นัดล่าสุดกันครับ สำหรับเบเลเนเซสนั้นนะยิงได้ 7 นะครับนะ7 ก็คิดเฉลี่ยนะครับ 1.17 ต่อเกมนะครับก็เฉลี่ยนัดละลูกหน่อยๆนะครับส่วนฟามาริคานั้นยิงได้ 5 นะครับก็คิดเฉลี่ย 0.83 ต่อเกมนะครับเกมรุกทีมเยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ที่จับมาวันนี้ก็เป็นเกมรับของทั้ง2ทีมครับที่มีอัตราการเสียประตูนะครับซึ่งมันไปสอดคล้องกับราคาสวิงนะครับพอดีนะครับ ก็ สำหรับเจ้าบ้านนั้นเบเลเนเซส U23 นั้น 6 นัดล่าสุดเสียไปถึง 13 ประตูนะครับคิดเฉลี่ยนะครับ 2.16 ต่อเกม ส่วนฟามาริคาวนั้นเสียไป 7 ประตูนะครับใน 6 นัดล่าสุดก็คิดเฉลี่ย 1.16 ต่อเกมนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันเข้าตำราหนังสือผู้เล่นคนที่12ก็คือราคาสวิงจะยิงประตูนะครับในวันนี้ก็คือ ราคานั้นเปิดออกมาให้เสมอกันนะครับในคู่นี้นะจ่ายน้ำนะให้กับ เจ้าบ้านเนี่ย 0.83 แล้วก็จ่ายน้ำให้กับทีมเยือนเนี่ย 0.98 นะครับราคาสูงต่ำนั้นเปิดมาที่ 3 ลูกราคาแฮนดิแคปปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอนะครับแต่แล้วก็จ่ายให้ทีมเหย้าเนี่ย 0.85 แล้วก็จ่ายให้ทีมเยือนเนี่ย 0.95 ราคา สูงต่ำนั้น ปรับลดลงเหลือแค่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับทีนี้ที่จะให้ดูราคาสวิงตรงนี้ก็คือราคาพูนะครับ ราคาพูตรงนี้นะครับราคาเปิดออกมานะครับตอนแรกนะครับ บอกว่าให้เจ้าบ้านชนะจ่าย 2.60 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.60 นะครับและถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 2.00 ซึ่งเจ้ามองว่าทีมเยือนเนี่ยน่าจะดีกว่าแต่ราคาพูปัจจุบันนั้นไหลมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 2.38 นะครับถ้าเสมอกันจ่าย 3.60 เท่าเดิมและถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 2.50 ซึ่งราคาตรงนี้เขาเรียกว่าราคาสวิงใช่ไหมครับเห็นไหมครับตอนแรกให้ทีมเยือนเป็นต่อแต่ปัจจุบันเจ้ากลับให้ความสำคัญไปที่นะครับเจ้าบ้านอย่างนะครับเบเลเนเซสนะครับนะเราเรียกราคาอย่างนี้ว่าเป็นราคาสวิงนะครับซึ่งเราสามารถลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับเพราะเจ้ายังไม่รู้เลยว่าจะให้ทีมไหนต่อจะให้ทีมไหนรองนะครับแล้วก็ประกอบกับนะ ฟอร์มหลังนั้นมีอัตราการเสียประตูทั้ง2ทีม ซึ่งอาจจะบุกเพลินๆแล้วก็อาจจะโดนสวนนะครับ เสียประตูได้ทั้ง2ทีมนะครับ เรามาลุ้นประตูจากทั้ง2ทีมครับ นี่ฮะราคาสวิงเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนะตรงนี้เทคนิคราคาสวิงนะต้องยิงประตูก็คือสวิงตามศักยภาพบ้างนะครับ สวิงตาม ตัวผู้เล่นบ้างนะครับ ในหนังสือที่เขียนไว้นะครับ ซึ่ง คู่นี้นะครับ VIP ของผมที่จะให้วันนี้ก็คือคู่เบเลเนเซสอยู่ 23 พบกับฟามาริคาอยู่ 23 นะครับเตะเวลา 4 ทุ่มโปรตุเกสอยู่ 23 นะครับ เรามาลุ้นประตูจากทั้ง 2 ฝั่งกันครับ เพราะว่าเป็นบอลราคาสวิง รอราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันที ก่อนจากกันวันนี้นะครับท่านใดสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผม จากทีมงานเสือ 45 นาที เพื่อเอาไว้ลงทุนนะครับ ในแต่ละวันนะครับ รวมจะมีตัว VIP ของแอดมินกลุ่ม 45 นาทีด้วย สนใจนะครับเข้ากลุ่ม VIP ฟรีให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นแล้วบอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงของผม หรือนะครับเพจป๊อก8ของผมก็ได้นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ